สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูนุกมากับ aksononlearn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .5 คาบนี้นะครับเรายังเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประมาณค่าจำนวนทศนิยมนะครับคาบนี้ครูอยากให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดหลังจากที่เราเรียนในหนังสือเรียนแล้วนะครับฝึกทำในหนังสือเรียนมาจนเชี่ยวชาญประมาณหนึ่งแล้วคาบนี้เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันในหนังสือแบบฝึกหัดดีกว่าครับเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 69 นะครับ ข้อ 4 ใหญ่นะครับนักเรียนดูที่ข้อ 4 ใหญ่เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะครับ โจทย์ถามว่าทศนิยมใดบ้างมีค่าประมาณใกล้เคียง 352.7 ให้ตอบทุกคำตอบที่ถูกต้อง เหมือนถามแฟนพันธุ์แท้เลยคือมีคำถามมาแล้วแบบถามหลายคำตอบต้องตอบให้ครบถึงจะถือว่าข้อนี้ถูกใช่ไหมครับทำยังไงครับนักเรียนมองหา 352.7 บนเส้นจำนวนก่อน 352.7 มีไหมครับมี 352.70 หรือ 352.70 เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 352.7 มีค่าเท่ากันครับเลข0ด้านหลังของทศนิยมนะครับ ตัดออกหรือใส่เข้าไปก็มีค่าเท่าเดิมนะครับนักเรียนจะใส่0ต่อท้ายทศนิยมไปอีก10ตัว จำนวนก็ยังมีค่าเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเอาออกก็มีค่าเท่ากันนะครับครูเอา0ตัวสุดท้ายออกก็มีค่าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นนะครับเราเห็นจำนวนที่เป็นหลักของเราแล้วว่าเราอยากจะดูว่าจำนวนไหนใกล้เคียงกับจำนวนนี้ใช่ไหมครับ จำนวนที่มากกว่า 352.7 ที่เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเหมือนกันก็คือ 352.8 มีบนเส้นจำนวนไหมครับถ้ามีเราก็มองหาดูถ้าไม่มีก็ว่ากันอีกทีนะบังเอิญมีครับ 352.80 หรือ 352.8 อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับอย่างนี้เราประมาณง่ายเลยเพราะอะไรครับ หาตรงกลางระหว่าง2จำนวนนี้ นะครับก็คือ 352.75 ครูใส่สี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้นะครับจำนวนที่ตั้งแต่ 352.75 คือตั้งแต่ตรงกลางเนี่ยจะถือว่าใกล้เคียงจำนวนที่มากถูกไหมครับใกล้เคียง 352.8 แต่โจทย์อยากได้ใกล้เคียง 352.7 ต้องเอาจำนวนที่น้อยกว่านั้นก็คือจำนวน 352.74 ลงไปครับ 352.73 352.72 แล้วก็ 352.71 นะครับนักเรียนก็เขียนตอบเลยครับ นักเรียนก็เขียนตอบเลยตอบครับ รวมถึงตัวเองด้วยนะครับตัวเองที่เป็น 352.70 นะครับมันก็เท่ากันเลยกับตัวเองนะครับการเท่ากันนี่ยิ่งกว่าใกล้เคียงนะครับก็เริ่มตอบตั้งแต่ 352.70 นะครับถ้าเราประมาณใกล้เคียงทศนิยม1ตำแหน่งก็จะได้ 352.7 พอดีเลยนะครับแล้วก็จำนวนอื่นๆตอบให้ครบครับ 352.71 352.72 352.73 จำนวนสุดท้ายนักเรียนจะเชื่อมด้วยคำว่าและก็ดีนะครับทำให้อ่านดูลื่นดีดูว่าเนี่ยคือจำนวนสุดท้ายละนะครับตอบ 352.74 เป็นอีกจำนวนสุดท้ายครบทุกจำนวนครับอย่างนี้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับดูข้อ2ต่อเลยครับ ข้อ2ถามว่าทศนิยมใดบ้างมีค่าใกล้เคียง 352.8 เส้นจำนวนเดิมนะครับดูในโจทย์นะครับเส้นจำนวนเดิม 352.8 คือจำนวนนี้ นะครับน้อยกว่า 352.8 คือ 352.7 มากกว่า 352.8 ก็คือ 352.9 ก็ไปทางขวาของเส้นจำนวนไม่มีบนเส้นจำนวนนี้นะครับ 352.9 ไม่มีบนเส้นจำนวนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับจำนวนที่ใกล้ 352.8 ก็จะมีตั้งแต่ 352.75 ขึ้นมาจนถึง 352.80 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงกลางระหว่าง 352.8 กับ 352.9 คือ 352.85 น้อยกว่า 352.85 ก็คือ 352.84 จำนวนนี้พอดีตั้งแต่จำนวนนี้ลงมานั่นเอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่มีบนเส้นจำนวนที่เขาให้มาพอดี นะครับครูลบที่ครูเขียนตรงนี้ออกไปนักเรียนก็ตอบเลยครับ ตอบครับ 352.75 352.76 352.77 352.78 352.79 352.80 352.81 352.82 352.83 และจำนวนสุดท้ายครับ 352.84 ต้องตอบให้ครบทุกจำนวนที่โจทย์ให้มาที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเอามาตอบให้ครบถึงจะถือว่าข้อนี้ถูกใครตอบไม่ครบนะครับครูถือว่าผิดนะเพราะคำสั่งบอกว่าให้ตอบให้ครบนะครับ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปอีกหน้าหนึ่งครับหน้า70นะครับข้อ2ใหญ่นะข้อ2นะครับข้อ2ตรงนี้นะครับเราทำข้อ2ตรงนี้ต่อด้วยกันนะครับ มา ข้อ 2 ก็มีคำถาม 2 ข้อย่อยเหมือนกันครับ ทศนิยมใดบ้างมีค่าประมาณใกล้เคียง 68.49 ให้ตอบทุกคำตอบที่ถูกต้อง 68.49 อยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนนี้ครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับไม่มีจำนวนที่น้อยกว่านะบนเส้นจำนวนที่โจทย์ให้มามีแต่จำนวนที่มากกว่า 68.49 เพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปของทศนิยม2ตำแหน่ง 68.49 จำนวนถัดไปก็คือ 68.50 ก็จะเท่ากับจำนวนนี้ นักเรียนตอบได้หรือยังครับจำนวนไหนใกล้เคียง 68.49 บ้าง เห็นไหมก็ต้องดูทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ใช่ไหมครับเป็นเลข5เนี่ยนะครับ 68.495 อยู่ตรงกลาง ตัวที่ใกล้ 68.49 ก็จะ น้อยกว่าตรงกลางถูกไหมครับเป็นจำนวนที่น้อยกว่าตรงกลางก็คือตั้งแต่ 68.494 ลงมาจนถึง 68.490 นักเรียนก็ตอบเลยครับตอบ 68.490 68.491 68.492 68.493 และ 68.494 แบบนี้นะครับครบแล้วนะครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งถามว่า ทศนิยมใดบ้างที่มีค่าประมาณใกล้เคียง 68.50 เมื่อกี้ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมครับ 68.50 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูฝั่งน้อยนะครับฝั่งน้อยกว่าก็นับตั้งแต่ 68.495 ขึ้นมาจนถึงตัวมันเองนะครับแล้วก็ฝั่งมากกว่าคือ 68.504 ถูกไหมครับมีไหมครับมีพอดีเลย 68.504 แสดงว่าตั้งแต่ตรงนี้ลงมาด้วยนะครับนักเรียนก็เขียนตอบ ให้ครบทุกจำนวนนะครับ 68.497 68.498 เยอะจำนวนหน่อยนะครับนักเรียนก็ค่อยๆเขียนให้ครบ นะครับ และครับ จำนวนสุดท้ายคือ 68.504 แบบนี้เราก็จะได้ครบทุกจำนวนที่โจทย์ถามครับ ลองดูข้อ 5 ใหญ่บ้างครับข้อ 5 ใหญ่ หน้าเดิมนี่แหละนะครับข้อ 5 ใหญ่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เริ่มที่ข้อ 1 ครับโจทย์บอกให้หาค่าประมาณต่อไปนี้ มานิตวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทาง 5.7 กิโลเมตรประมาณระยะทางที่มานิตวิ่งได้เป็นจำนวนเต็ม ประมาณจำนวนเต็มนักเรียนก็ดูทศนิยม 1 ตำแหน่ง เป็นเลขอะไรครับเราปัดที่เลขไหนนะ ปัดที่เลข 5 ใช่ไหมครับ 5 ขึ้นไปปัดขึ้นน้อยกว่า 5 ปัดทิ้งใช่ไหมครับก็จะเป็นประมาณครับ 5.7 กิโลเมตรก็จะใกล้เคียง 5.7 ใกล้เคียง 6 นักเรียนก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนักเรียนควรมีคำว่าประมาณอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะไม่ใช่ค่าจริงๆใช่ไหมเป็นค่าที่เราประมาณใกล้เคียงมานักเรียนก็ควรจะเลือกให้มีคำว่าประมาณด้วยควรจะเขียนคำว่าประมาณขึ้นมาด้วยนะครับ รสาต้องการทำน้ำเชื่อมโดยใช้น้ำ 3.4 ลิตรประมาณปริมาณน้ำที่รสาใช้ทำน้ำเชื่อมเป็นจำนวนเต็มนะครับ 3.4 ลิตรเห็นไหมครับ ประมาณให้เป็นจำนวนเต็มนะครับก็ดูทศนิยมตำแหน่งที่1เป็นเลข4ปัดลงถูกไหมครับหรือปัดทิ้งใช่ไหมครับ นักเรียนก็ตอบประมาณครับ3 ลิตร แบบนี้นะครับ ข้อ3ครับ ทิวาต้องการตัดกระดาษห่อปกหนังสือ โดยวัดความยาวของหนังสือได้ 28.75 เซนติเมตร ประมาณความยาวของหนังสือเรียนที่ทิวาวัดได้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งหนังสือเรียนนะครับครูอ่านตกคำว่าเรียนตรงนี้ไปไม่เป็นไรครับสาระสำคัญคือตัวเลขตรงนี้นะครับให้ประมาณตัวเลขเนี่ยนะครับ 28.75 เซนติเมตร ใกล้เคียงทศนิยม1ตำแหน่งก็ดูทศนิยมตำแหน่งที่2เป็นเลข5ให้ปัดขึ้นปัดขึ้นยังไงครับ ประมาณครับ 28.7 ปัดขึ้นก็จะเป็น8 เซนติเมตร นะครับ ต่อไปครับข้อ4ครับ พาคินชั่งสารชนิดหนึ่งเพื่อทำการทดลองโดยชั่งสารชนิดนี้ได้ 0.69 กรัม ประมาณน้ำหนักของสารที่พาคินชั่งได้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเห็นไหมครับจะประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่2มากกว่า5ให้ปัดขึ้น9มากกว่า5ครับปัดขึ้นนักเรียนก็ตอบประมาณ 0.7 กรัมนั่นเอง ข้อสุดท้ายครับขันเงินวัดความยาวของแผ่นอลูมิเนียมได้ 105.782 มิลลิเมตร ประมาณความยาวของแผ่นอลูมิเนียมที่ขันเงินวัดได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง จะประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ให้ดูตำแหน่งที่3นะตำแหน่งที่3เป็นเลข2น้อยกว่า5ปัดทิ้งหรือว่าปัดลงนั่นเองนะครับตอบครับประมาณ 105.78 มิลลิเมตร เรียบร้อยครบทุกข้อสมบูรณ์มากเลยครับแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากครับนะครับนักเรียนอาจจะเจอแบบฝึกหัดคล้ายๆอย่างนี้นะครับอยากฝึกทบทวนมากกว่านี้มีแบบฝึกหัดให้ฝึกทั้งในหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 ของอักษรนะครับฝากนักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะครับคาบหน้าเราจะได้เอาไปใช้ต่อเนื่องในเรื่องอื่นๆได้ด้วยครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education